จะมาทำหมูสวรรค์นะคะ เราจะมาทำหมูสวรรค์นะคะ นี่ หมูสวรรค์นี่ค่ะ หั่นแล้วนะคะ หั่นแล้วค่ะ สามมิล หั่นแล้วสามมิล ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ สามมิลค่ะ นี่หั่นแล้วสามมิล นี่เรามีเครื่องหั่นเอง สามมิลนะคะ หั่นแล้วสามมิล อืม อืม สามมิล หั่นแล้วสามมิล เออแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหมักกัน เอา ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว สามร้อยห้าสิบ น้ำตาลปี๊บ สองร้อยห้าสิบ มีเกลือ มีผงปรุงรสอะค่ะ มีผงปรุงรส รวมกัน น้ำตาลทรายหนึ่งพัน หนึ่งกิโลอ่ะ มีงาไว้โรยนะคะ มีเมล็ด ผักชีตำแล้วคั่วแล้วก็มาตำค่ะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีทำกัน นะคะ ลืมกด เราเทเครื่องปรุงไปในกระมังหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะคลุกเครื่องปรุงให้ให้มันละลายอ่ะ คลุกน้ำตาลให้ละลาย คลุกน้ำตาลให้มันละลาย แล้วเราก็จะใส่หมู คลุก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  ใส่ตาไม่ถอด ไม่ควรใส่ นี่เราก็ทำเครื่องปรุงให้ละลายค่ะ ผสมเครื่องปรุงให้ละลายเนาะ เราก็จะหมักหมู ขั้นตอนการทำหมูสวรรค์ นี่เราก็จะเทหมูลงค่ะ เครื่องมันหั่นไม่หมดชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรใส่หมด นี่เราก็จะมา ขี้ออกนะเพราะว่าตอนเราหั่นอ่ะมันติดกัน เครื่องหั่นแล้วมันจะติดกันก็จะมา เอาออกค่ะ เราก็จะมาเอาออก โดยคุณพ่อ เอาออกทีละอันทีละอันค่ะ แล้วเราก็จะหมักคลุกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เราก็จะหมักไว้ สามถึงห้าชั่วโมงนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาตาก แล้วอบ เราใช้อบเอาค่ะ นี่หมูห้ากิโลนะคะ เครื่องปรุงเท่านี้ค่ะ หมูห้ากิโล เครื่องปรุงก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผงชูรส เกลือ แล้วก็เครื่องปรุงรส นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จ อืม เราก็ผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ คลุกให้มันเข้ากันแล้วนะ ผสมให้เข้ากันแล้ว ก็อะไรโรยเลย นี่เม็ดผักชี สูตรเม็ดผักชีค่ะ สูตรเม็ดผักชี จัก อืม นี่เราก็จะมาโรยงาค่ะ งาคั่วแล้วนะคะ หอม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  หมด เสร็จแล้วค่ะ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ห้า สามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงค่ะ หมัก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สูตรแม่บุญลุงสิรินะคะ แม่บุญลุงสิริค่ะ